วัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทาง เทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับ วันนี้ก็เป็น วันแรกนะครับจากเมื่อวันที่ 27 เนี่ยเราได้ย้าย อุปกรณ์ในการที่จะใช้บริการพี่น้องประชาชนเข้าสำนักงานใหม่ วันนี้ก็เป็นวันที่เราทำงานกันวันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตาม ข่าวสารของหมูป่านะครับ ก็ ใครจะมาใช้บริการที่เทศบาลตำบลบ่อพลอยก็เรียนเชิญที่สำนักงานอาคารหลังใหม่ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทาง เทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับ วันนี้ก็เป็น วันแรกนะครับจากเมื่อวันที่ 27 เนี่ยเราได้ย้าย อุปกรณ์ในการที่จะใช้บริการพี่น้องประชาชนเข้าสำนักงานใหม่ วันนี้ก็เป็นวันที่เราทำงานกันวันแรกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับที่ติดตาม ข่าวสารของหมูป่านะครับ ก็ ใครจะมาใช้บริการที่เทศบาลตำบลบ่อพลอยก็เรียนเชิญที่สำนักงานอาคารหลังใหม่ได้เลยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ ของเทศบาลตำบลบ่อพลอยได้ สร้างอาคารแล้วก็เปิดใช้นะครับหมดนะของเทศบาล หัวหน้ากองต่างๆนะครับก็เป็นผู้ดูแลในกองนั้นโดย ขึ้นตรงกับนายกเทศมนตรีและรองนายกเทศมนตรี ไปสู่ ความก้าวหน้าในอนาคต ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็น วันที่เรารอคอยกันมานะครับว่า เราจะมีสำนักงานที่มาอยู่ร่วมกันนะครับเพราะเทศบาลตำบลบ่อพลอยเนี่ย เจริญเติบโตมานะครับ พอมีพนักงานจำนวนมากขึ้นนะครับทำให้เราต้อง แยกย้ายไปอยู่ตามที่ต่างๆนะครับ เป็นระยะเวลาหลายปีนะครับ เพราะวันนี้ ถือเป็นวันประวัติศาสตร์ของเทศบาลเรานะครับ ในการที่เรามีสำนักงานใหม่ แล้วก็เป็นวันที่พวกเราพี่น้องชาวเทศบาลทุกคนได้มาอยู่ร่วมกันทำงานในสำนักงานเดียวกัน ในเรื่องบริการ พี่น้องประชาชนนะครับ ถ้า พวกเราทุกคนนะครับไม่ร่วมมือกันนะครับ นึกถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เพราะว่าเทศบาลเนี่ยเขาให้มาดูแลพี่น้องประชาชนก็ฝากทุกท่านไว้นะครับ อะไรที่ เราช่วยกันได้นะครับ เราก็ต้อง ช่วยกันอยู่แบบ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญพนักงานทุกท่านนะครับแล้วก็ คุณอาสวัสดีครับวันนี้ทางเทศบาลมีกิจกรรมอะไรดีๆเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นฤกษ์งามยามดีวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ในวันนี้นะครับเปิดเป็นทำการเป็นวันแรกของเทศบาลตำบลบ่อพลอย ที่เราสร้างกันมาหลายปีเลยทีเดียวนะครับ
ครับผม
และวันนี้นะครับท่านนายกโดยทางด้านท่านนายเสรีสำราญจิตนะครับพร้อมกับคณะทำงานได้ร่วมกันจัดสร้างและดำเนินให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราเปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วจุดแรกก็คือจุดตรงนี้ก็คือของชุดประชาสัมพันธ์ของเทศบาลตำบลบ่อพลอยถ้าเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บก็จะเจอพี่น้องสาวสวยแบบนี้นะครับ
ครับ
ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนั่นเองครับ
ครับผม งั้นพาชมด้านในเลยครับ
พอหลังจากนี้นะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอฝ่ายกองช่างเลยครับ ติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านนะครับ ติดต่อที่จะออกแบบต่างๆนะครับมาติดต่อที่ฝ่ายกองช่างตรงนี้ได้เลยจะมีเจ้าหน้าที่รอรับครับ
ครับผม ครับผม ครับ
หลังจากนี้แล้วนะครับเราก็จะมีนะครับ ฝ่ายตรงนี้คือฝ่ายกองคลังครับท่านที่จะมาเสียภาษีนะครับ จัดเก็บต่างๆนะครับ มาฝ่ายนี้เลยฝ่ายกองคลังจะมารวมกันที่นี่หมดกันเองครับ
อันนี้คือชั้นล่างเลยนะฮะ
อันนี้คือชั้นล่างครับนะครับไปดูมุมนู้นเราก่อนที่จะขึ้นไปชั้นบนเราก็จะมีนะครับ
ครับผม
มุมตรงนี้ไว้ให้สำหรับพี่น้องได้พักกันนะครับ จิบกาแฟกัน
ครับผม
ส่วนใครท่านใดที่จะมาฝ่ายของงานทะเบียนนะครับ มาตรงนี้เลยครับที่สำนักงานท้องถิ่นนะครับทะเบียนท้องถิ่น เราท่านหัวหน้าก็มาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่แจ้งนะครับท่านหัวหน้าของเรา
งานทะเบียนนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกทะเบียนบ้านอะไร
เรื่องทะเบียนบ้านครับเปลี่ยน เป็นเล่มทะเบียนบ้านย้ายโอนนะครับมาที่นี่หมดแต่ถ้าบัตรประชาชนต้องไปที่อำเภอ
ครับผมครับครับ
นะครับอีกหนึ่งที่นึงอันนี้ก็คืองานตรวจสอบภายในนะครับ อันนี้กองสาธารณสุขนะครับอนุญาตไปอันนี้ฝ่ายกองสาธารณสุขนะครับที่จะติดต่อในเรื่องสาธารณสุขเรื่องขยะเรื่องฉีดวัคซีนสุนัขเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับสาธารณสุขมาที่นี่เลย
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็อีกหนึ่ง ช่องครับก็คือหน่วยตรวจสอบภายในนะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของระบบภายในของการทำงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงบประมาณนะครับ ก็จะอยู่ในห้องนี้นั่นเองครับ
ครับผม งั้นก็พาชมชั้นสองเลยครับผม
ไปเลยครับเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นสองครับ อันนี้ก็คือเทพี
อ๋อสวัสดีค่ะ
นาง เทศบาลตำบลบ่อพลอยครับเข้าประกวด
ครับผม
หมายเลขหนึ่งค่ะ
นะครับหมายเลขหนึ่งครับตกรอบแรกตั้งแต่ยังไม่เขียนใบสมัคร
ครับ
เห็นไหมอันนี้ครับพอเปิดที่ทำการปุ๊บก็จะมีนะมีเจ้าหน้าที่นะรอยรับทำงานแบบนี้เลยนะครับ ก็เริ่มมาทำงานเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับต่อมา
งั้น พาชมชั้นสองเลยครับ
ท่านไหนที่นะครับมีกิจธุระที่จะมาหาจากด้าน ของฝ่ายสำนักงานปลัดนะครับ เรามีลิฟต์ด้วยนะ <laughs> นะครับ ฝ่ายตรงนี้นะครับนี่เป็นห้องของสำนักงานปลัดครับนะครับสำนักงานปลัด ก็จะรวมทั้งหมดทุกที่ที่เข้ามาอยู่ที่นี่
งานสำนักงานปลัดนี่เกี่ยวทางงานทางด้านไหนครับ
สำนักงานปลัดเกี่ยวกับทางงานทางด้านไหนบ้างนะครับเกี่ยวด้านไหนบ้าง
<laughs>
มีงานนิติกร งานการเจ้าหน้าที่ งานนักพัฒนาชุมชน งานวิเคราะห์
อ๋อ
งานธุรการ
ครับผม
นั่นแหละครับ
ไปห้องต่อไปเลยครับขอบคุณครับ
ต่อจากนี้นะครับก็เป็นห้องของกองการศึกษาครับกองการศึกษาเราก็เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กขอทุนนะครับโรงเรียนนะครับที่จะเข้ามาเรียนนะครับก็มาได้ที่นี่
ครับผม ที่นี่นะครับ
นะครับนอกจากนี้แล้ว เรานะครับหน่วยงานราชการท่านที่จะมีการประชุมนะครับเราก็จะมีห้องประชุมเล็ก
ห้องพลอยโกเมน
ห้องพลอยโกเมนครับเป็นห้องประชุมเล็กแบบนี้ครับ นี่เลย อันนี้ก็จะบรรจุได้อยู่ประมาณสัก30ท่านนะครับเป็นห้องประชุมเล็กนะครับมีแอร์มีอะไรเปิดเรียบร้อยพร้อม
ถ้าเก้าอี้เสริมก็น่าจะได้50อยู่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เนาะ โอเคครับผมนี่คือห้องประชุมเล็กนะฮะ
ห้องประชุมเล็กครับต่อมานะครับมาให้เห็นเลย ต่อมานะครับถ้าจะมาติดต่อราชการหรือติดต่อเลขาติดต่อประธานสภาห้องนี้เลยครับนี่เลย นี่เป็นห้องนี้เลย
ห้องประธานสภาเทศบาล
ครับผม ห้องเลขาห้องประธานสภาอยู่ห้องนี้ครับ นี่ครับนี่ติดต่อได้เลยนะครับต่อมาก็คือก่อนที่จะเข้าห้องนายกก็ผ่านห้องผมก่อนแล้วอันนี้ก็เป็นห้องของบรรยากาศของห้องนายกครับ
ครับผม
นี่ครับ
โอเคครับ
นี่ครับ
แล้ว
นะครับเราทำกันทั้งหมด3ชั้นนั่นเองครับนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นที
ชั้นที่2 ครับ
่ 2นะฮะ
แล้วห้องนี้ก็เป็นห้องของรองนายกทั้งหมดนะครับ
อันนี้รองนายกเทศมนตรีนะครับ
ครับ เรามีห้องประชุมใหญ่ครับ เรามีห้องประชุมใหญ่คือสองห้องประชุมก็คือ
อ๋อมีห้องประชุมใหญ่ด้วย
ห้องประชุมสภาใช่ครับห้องประชุมสภาแล้วก็ ห้องประชุมใหญ่นะครับ
ตอนนี้เรากำลังขึ้นสู่ชั้นที่3
ครับ เรามาดูนี่ครับห้องประชุมใหญ่ นี่เลยเดี๋ยวลงผู้สูงอายุอะไรก็จะมาเรียนกันที่นี่นะนี่เรามีแอร์เรียบร้อยแล้ว
ครับผมห้องประชุมใหญ่สวยครับสวยครับสวยสวย
ไม่ต้องร้อนแล้ว นะครับนี่แหละ
แล้วถ้าเกิดถ้า มีเอกชนหรือว่า ทางหน่วยงานต่างหรือว่าบริษัท ข้างนอกจะมาขอใช้พื้นที่จะต้องเสียค่าเช่าหรืออะไรไหม
ติดต่อเทศบาลได้ครับเรื่อง
ติดต่อได้
ใช่ครับติดต่อที่ทางเทศบาลทางเทศบาลก็จะมีกฎ มีข้อกฎไว้อยู่ว่าเราจะควรจะทำยังไง
ข้อ โอเคครับผมครับ
ทำหนังสือมาครับโดยเฉพาะของหน่วยงาน
ครับผม
นะครับทำหนังสือ มาดูห้องประชุมสภา
มีลิฟต์ด้วยนะฮะมีลิฟต์ด้วยนะครับ
เรามีลิฟต์ที่เปิดให้บริการ
แน่นอนครับแน่นอนครับสุดยอดฮะ
เข้าไป นอกจากนี้เอาให้มาดูเดี๋ยวนี้ดูนี่ก่อนนะดูนี่ก่อนนะห้องประชุมสภา
อ๋อดูนี่ก่อน อันนี้เป็นห้องประชุม
ห้องนี้คือห้องประชุมสภา
ห้องประชุมสภา
ใช่ครับนะฮะแล้วก็จะมาประชุมสภาที่นี่ก็ ส่วนใหญ่คนอื่นก็ไม่ค่อยได้เข้ามาประชุมเพราะส่วนนี้ก็จะเป็นห้องประชุมสภาถือว่าห้องที่
อันนี้จะเป็น เฉพาะกิจของเทศบาล
สำหรับกิจที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ครับนะ
ครับครับผม
นี่ครับ ต่อมา อันนี้เลยครับเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำเราจัดโซนเป็นห้องน้ำครับมีห้องน้ำสำหรับคนผู้คนพิการมีห้องน้ำหญิงนะครับนี่บรรยากาศเป็นไงครับเสีย นี่ครับ
อันนี้มองไปทางจะเห็นทางด้าน หลังนะฮะ
ใช่ครับ
ด้านหลังด้านข้างไปถ้าเห็น
ด้านหลังธกสครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นห้องน้ำที่ สวยอยู่ครับ
นี่ครับห้องน้ำสะอาดมากเลยครับ
ห้องน้ำสะอาด นะ ยังไม่ค่อยได้ใช้เลย
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
นะครับ นี่ครับ
อันนี้คือชั้น3นะฮะ
ครับ
ชั้นบนสุด
แล้วก็พาไปอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ห้องประชุมใหญ่ โอ้ ห้องประชุมใหญ่ นอกจากนี้แล้วเราก่อนที่เราจะประชุมเรามีมุมนะครับเรามีมุมเขาเรียกว่ามุมพักผ่อนนะครับผ่อนคลายสบายใจก็คือมุมนี้ครับอันนี้เป็นระบบไฮดรอลิกหมดเลยครับพอเวลาปุ๊บเราก็กดเขาก็จะเปิดโล่งนะครับ
อ๋อเปิดโล่งรับแสงแดดได้
เปิดโล่งรับแสงแดดพอถึงเวลาปุ๊บถ้ามันร้อนเกินไปเราก็ปิดนะครับก็จะเห็นมุมทั้งหมดเลยนะครับ มุมข้างในนี้ก็จะเห็นนะครับเป็นมุมศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ นะครับ
ใช่ครับเห็นวิวหมดเลยครับ
เห็นวิวหมดเลยครับนี่บรรยากาศขนาดนี้ฝนก็กำลัง จะเทลงมานะครับเป็นไงครับ
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณเลยค่ะอาร์ตที่แนะนำตอนนี้แนะนำหมดทุกจุดยังครับ
หมดแล้วครับรอบๆส่วนรอบๆเราก็มองเห็นนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ท่านนายกว่ากว่าจะจัดตั้งเสร็จเนี่ยเป็นยังไงอ่ะมาทางนี้มามุมตรงนี้ก็จะเห็น
หมดแล้วนะ ครับ ครับผม ครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็เลขาอาร์ตท่านก็พาดูทุกจุดนะฮะของอาคารเลยทีเดียว
ดูเลยครับรอบ
ตอนนี้เราอยู่ชั้น3นะฮะชั้น3
ครับชั้น3สุดเพื่อชั้นที่สูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะจัด กำลังจัดตั้งเรื่องงบประมาณในการทำโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะฮะ
นะครับนี่ครับ รอบหมดเห็นหมดเลยเห็นไหม นี่ครับ นี่และนี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบครับของทางด้านเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับ
ถือว่าวิวสวยเลยทีเดียว
วิวสวยมากเลยครับท่านใดที่จะเข้ามาใช้บริการก็เข้ามาได้นะครับที่เทศบาลตำบลบ่อพลอยนะครับและเดี๋ยวไปถามสอบถามท่านนายกกันครับ
ครับผม ครับผมครับไปครับ ช่วงนี้ก็กำลัง พาชุดทีมงานและเจ้าที่
ดูห้องรองกันแล้วเดี๋ยวเข้าไปแล้วห้องรองผมดูหลายห้องแล้ว
เดินชม บรรยากาศในแต่ละห้องอยู่นะครับ
ดูมาหลายห้องแล้ว
ผมโทรบอกนะเบอร์นี้นะ ถ้านั่งสองคนเวลามีแขกมามันเล็กไป อันดับหนึ่งแล้วจังหวัดตราดหนึ่งของประเทศไทย แต่ว่าอาทิตย์นี้จะเริ่มลงแล้ว
สังเกตดูแม้แต่บ้านเราเรายังต้องบ่นกันเรา ไปลองน้ำบ่น
รู้สึกยังไงกับที่ทำงานใหม่บ้างครับ จากก่อนหน้าใช้ที่ทำการชั่วคราวมาหลายปีนะฮะ ก็ได้โต๊ะทำงานใหม่เลยนะครับ ปีนี้ ครับผมดีใจด้วยนะครับ เรามาแอบดูท่านผอนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอรู้สึกไงบ้างครับ ที่ได้สำนักงานใหม่ในวันนี้ เปิดใช้อย่างเป็นทางการ
ดีค่ะ รู้สึกดีค่ะ
ซึ่งก็
เพราะว่าเราแยกย้ายกันอยู่มานานหลายปีแล้วค่ะ
เนาะอยู่อาคารชั่วคราวตรงข้างซอยศาลเจ้าเนาะมาหลายปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
การทำงานก็จะทำรู้สึกว่าสุขภาพจิตจะดีขึ้นนะเนาะแอร์เย็นๆ
ประมาณนั้นค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ รู้สึกไงบ้างครับที่ได้สำนักงานใหม่เริ่มงานวันนี้ท่านเงาะ
ดีใจครับ
ดีใจนะฮะ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะดูแลประชาชนอย่างดี สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับสำนักงานใหม่วันนี้
โอเคค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจนะฮะอันนี้ทำงานนะฝ่ายไหนครับ
ค่ะ อยู่สาธารณสุขค่ะ
สาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ รู้สึกไงบ้างครับที่ได้มีโอกาสมาเข้าทำงานสำนักงานใหม่วันนี้
ตื่นเต้นไม่ไหวค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ที่สุดนะคะ
ครับผม แล้วยังไงก็งานบริการต้องมาก่อนเนาะ
แน่นอนค่ะ
มีอะไรฝากถึงพี่น้องชาวบ่อไร่บ้างครับ
ยินดีให้บริการนะค
ยินดีให้บริการนะคะ
ครับบ๊ายบายครับ
ะ
น่ารักมากเลย เราจะขึ้นลิฟต์กันนะฮะ เราจะไปชั้น3นะครับ รู้สึกบู๊บู๊นะฮะ ถึงแล้วครับ เปิด แวบนี่ครับ สวัสดีครับ รู้สึกไงบ้างครับสำหรับเปิด ที่ทำการใหม่วันนี้ ดีใจไหมครับ ซึ่งก่อนหน้าสำนักงานอยู่ตรงไหนนะฮะสำนักงานชั่วคราว
อยู่กองศึกษาตรงพระใหญ่อะค่ะ
นะครับ ตรงจุดนี้ก็มาอยู่เป็นจุดเดียวกันก็ดีนะฮะดูแลชาวพี่น้องชาวบ่อไร่ ครับ สวัสดีครับ
เราจะมานั่งใกล้ๆกันไม่ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้ที่ทำการใหม่วันนี้
เหนื่อยค่ะเหนื่อยต้องเก็บของ
เราเก็บของนะฮะ อันนี้เรามาบุกสำนักงานปลัดนะฮะ
เราวิ่งไวอ่ะ
ของอามาโดนาโชราวีอูนะคะ30 กรัมแบบนี้นะคะ ปกติเราขายกันอยู่ที่